สวัสดีนะครับ นักเรียนที่ดูทาง Facebook นะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องของจำนวนจริงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่เราคุยกันค้างไว้ในคราวที่แล้วนะครับ ในเรื่องของจำนวนตรรกยะนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนไปว่านะครับจำนวนตรรกยะนะครับ คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ ที่มีตัวเศษนะครับ และตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยที่ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์นะครับ เรียกว่าจำนวนตรรกยะเนาะ ซึ่งจำนวนตรรกยะนะครับ เราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบนะครับ รวมถึงนำมาดำเนินการนะครับ บวกลบคูณหารนะครับ ได้นะครับ เช่นเดียวกับจำนวนเต็มเลยนะครับ ทีนี้นะครับ จากที่บอกว่าจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ แล้วเรามาดูนะครับ กิจกรรมนะครับ ฝึกทักษะที่3ในหน้าที่6นะครับ เนาะคำถามคือ เศษส่วนทุกจำนวนเป็นจำนวนเต็มหรือไม่ เพราะเหตุใดเอาใหม่นะครับ เศษส่วนทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่าไงครับ เป็นไหม เศษส่วนทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะไหมลูก
เป็นค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นนะครับ เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันเขียนเป็นเศษส่วนอะไร
เพราะจำนวนตรรกยะนะครับ คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเศษส่วนทุกจำนวนมันอยู่ในรูปของเศษส่วนอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนเกิน เศษส่วนอย่างต่ำหรือแม้แต่จำนวนคละเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ เพราะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เนาะ ต่อไปคำถามต่อไป จำนวนเต็มทุกจำนวนนะครับ จำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่
เป็นค่ะ
จำนวนเต็มทุกจำนวนก็เป็นนะครับ แปลว่าจำนวนเต็มทุกจำนวนก็เขียนเป็นเศษส่วนได้เช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เพราะเขียนเป็นเศษส่วนได้นะครับ ก็คือมีตัวส่วนเป็น1นั่นเองนะครับ วางได้ไหมเนี่ย ต่อมานะครับคำถามต่อมาทศนิยมทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่เพราะเหตุใด ทศนิยมทุกจำนวนนักเรียนว่าเป็นจำนวนตรรกยะไหมครับ
เป็น
ไม่
ค่ะ
บ่เป็นครับ
ทำไมถึงไม่เป็น
เอาผมเห็นได้เฉลยไหมครับ
ทศนิยมทุกจำนวนนะครับ ทศนิยมทุกจำนวน ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นนะครับจำนวนตรรกยะนะครับเพราะว่า ทศนิยมที่เป็นจำนวนตรรกยะหรือทศนิยมที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับก็จะมีแค่ทศนิยมซ้ำเพียงเท่านั้นเนาะ นะครับ อย่างที่เราเรียนไปเนาะทศนิยมซ้ำไม่ว่าจะซ้ำศูนย์หรือซ้ำอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเขียนเป็น เศษส่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นทศนิยมที่เป็นจำนวนตรรกยะนะก็จะมีเฉพาะทศนิยมซ้ำนะครับและ ทศนิยมรู้จบเท่านั้นนะครับ ทศนิยมทุกตัวนะครับก็ไม่ถือว่าเป็น จำนวนตรรกยะทุกจำนวนนะ เพราะจำนวน ต่อมานะครับ เราจึงได้ข้อสรุปว่านะครับจำนวนตรรกยะนะครับจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็ม เศษส่วนและทศนิยมซ้ำเท่านั้นนะครับ เข้าสู่เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ แปลว่านะครับทศนิยมที่เป็น ที่ไม่ได้เป็นจำนวนตรรกยะแล้วก็จะมีชื่อเรียกให้มันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูนะครับตัวอย่างของจำนวนตรรกยะก่อนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างเช่น1 2 3ใช่ไหมอันนี้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เศษส่วนที่เป็นจำนวนตรรกยะก็มีเศษส่วน ทุกรูปแบบเลยเนาะนะครับก็ทั้ง อะไรก็แล้วแต่ที่เขียนเป็นเศษส่วนเศษ2ส่วน3เศษ3ส่วน4เศษ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเศษส่วนถูกไหม ต่อมาทศนิยมนะครับ ทศนิยมนะครับ ก็เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ เช่น 0.5 อันนี้เป็นทศนิยมรู้จบนะครับ 0.34 อะไรอย่างนี้ เป็นทศนิยมรู้จบ ส่วนทศนิยมซ้ำ เช่น 0.22 ซ้ำนะครับ เป็นจำนวนตรรกยะ 2.544 ซ้ำ เป็นจำนวนตรรกยะ 3.8787 ซ้ำ เป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ เหมือนที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้วนะครับ ทีนี้ทศนิยมไม่ซ้ำที่ครูบอกว่านะครับ มันไม่ใช่จำนวนตรรกยะนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ มันเรียกว่าจำนวนจริงชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจำนวนจริงนะครับ ประกอบด้วยจำนวนตรรกยะนะครับ ที่เราเรียนมาแล้วเนาะนะครับ และก็จำนวนอตรรกยะนะจำนวนอตรรกยะ โดยที่จำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน และตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยที่ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์นะครับ เรียกว่าจำนวนตรรกยะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมถูกไหมจึงนำมาสู่นะครับจำนวนจริงนะครับ เราจะมาดูกันว่าแผนภาพนี้นะครับ คือแผนภาพของจำนวนจริง มีจำนวนใดบ้างนะครับ ที่เป็นจำนวนจริงนะเดี๋ยวเราโจทย์บอกว่าให้เรายกตัวอย่างมาอย่างน้อย3ตัวอย่างนะครับ มาดูกันที่จำนวนเต็มก่อนนะครับจำนวนเต็มแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์ถูกไหมครับทีนี้เปิดไมค์ตอบช่วยครูจำนวนเต็มบวกยกตัวอย่างจำนวนเต็มบวกที่มีอะไรบ้าง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สองครับ
1 2 3ไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เรียกว่าจำนวนนับอะไรก็แล้วแต่นะครับจำนวนเต็มลบล่ะ
ลบหนึ่งลบสองลบสาม
ก็จะมีตั้งแต่ -1 -2 -3ไปเรื่อยๆถูกไหมนะครับไม่มีที่สิ้นสุดเนาะต่อมาเศษส่วนบ้างเศษส่วนก็ยกตัวอย่างเช่นเศษ2ส่วน3เศษ1ส่วน2อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ทศนิยมอันนี้ก็ถือเป็นจำนวนตรรกยะด้วยนะครับต่อมามีจำนวนที่เรียกว่าจำนวนอตรรกยะลองทายซิจำนวนอตรรกยะหน้าตามันจะเป็นยังไง
ลบพายอาร์
ถูกต้องนะครับพายค่าพายก็เป็นหนึ่งในจำนวนอัตตกยะ นะจำนวนอัตตกยะคือทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่น 3.896451278 ไปเรื่อยๆอันนี้มันไม่มีตัวซ้ำกันเลยเห็นไหม นะครับมันไม่มีตัวซ้ำกันเลยในลักษณะนี้นะครับ ทศนิยมที่ไม่ซ้ำกันเลยแบบนี้ เราจะเรียกมันว่าเป็นจำนวนอัตตกยะนะครับหรือแม้แต่ค่าคงที่ทางคณิตศาสตร์นะครับอย่างที่เพื่อนบอกเมื่อกี้นะครับค่าพายเนาะ หลายคนอาจจะเถียงครูเอ้าครูครับค่าพายมันเท่ากับ22ส่วน7ไม่ใช่หรอ22ส่วน7เป็นเศษส่วนนี่ใช่ไหม นะครับเฉลยคือค่าพายนะครับไม่ได้เท่ากับ22ส่วน7นะครับ22ส่วน7เป็นเพียงแค่ค่าประมาณเท่านั้นเองนะครับ เนาะ นะครับค่าพายนะครับประมาณ22ส่วน7หรือประมาณ 3.414 ไปเรื่อยๆนะครับยาวมากนะครับซึ่งครูก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ นอกจากนั้นยังมีจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงอีกนะครับ จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงอีก เนาะอันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาเฉลยว่าเป็น หน้าตามันจะเป็นยังไง